รีวิววิธีการใช้งานเหยือกตีฟองนม ตีฟองนมยังไงให้ฟองนมออกมาเนียนฟูสวยแบบนี้ เอาไว้สำหรับท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มให้ดูดีน่ากินแบบนี้ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เหยือกตีฟองนมที่แก้มยุ้ยใช้เป็นขนาด 800 ml นะคะ ขนาด 800 ml เหมาะสำหรับการทำฟองนมจำนวนเยอะๆค่ะ เปิดฝาเหยือกตีฟองนมขึ้นมาแบบนี้ นมที่เลือกใช้จะเป็นนมรสจืดนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ได้หมดเลย และนมจะต้องมีความเย็นจัดนะคะ และเหยือกตีฟองนมจะต้องเย็นจัดเช่นกันค่ะ พอเทนมใส่ลงไปในเหยือกแล้วก็ปิดฝาเหยือกลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดปั๊มขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะรู้สึกว่านมภายในเหยือกมีความต้านมือหรือมีความหนืดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็หยุดปั๊มได้เลย จากนั้นให้นำเหยือกตีฟองนมไปแช่ทิ้งไว้ในถังน้ำแข็งก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ก็ไปเตรียมเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ